สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม วันนี้ วุ้นเส้นครับ หิวจัด ทุเรียนครับ
มาจากบ้านตี ต้นโพพอดีที่แหลกว่าสิไปซื้ออยู่
มันไล่สดอีหยัง
คนเอาลงยูทูบ
โอ
ไอ้แต่งหน้าก่อน้แม่
ไม่แต่งก็สวย
หนาแดง
ได้กินพรุ่งนี้ใช่ไหม
ได้กินพรุ่งนี้แต่ว่าเย็นนี้มันก็กินได้เย็นนี้ก็กรีดนะ
จำหน่ายรองเท้าแบรนด์เนมนำเข้านะครับผม แต่วันนี้รองเท้าไม่มี
รองเท้าก็มีขายนะคะรองเท้า
โปรโมทเลย เดี๋ยวลง YouTube ให้
อันนี้ทุเรียนเมืองไหนครับนี่
อันนี้ทุเรียนหมอนทองแท้100%จันทบุรีค่ะ
โอ้ มาจากจันทบุรีนะครับ
หาหน่วย 1 2 3 4
สรรหาเนี่ยมาขายเนาะ
กลิ่นนี่หอมฟุ้งเลย
จะไป
ทีมงานเสียจันก็ยังวิ่งงานอยู่
ลงมาแม่จะเอารถไปทำงาน
ที่บ้านประวดนาแซงครับอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับวุ้นเส้นจะ ได้ไปกี่เข่ง
เอาลูกไหนดี
ฮะ
เอาลูกไหนดี
อยู่ล้างบ้านน่ะ
เอาเป็นลูกหรือเอาเป็นเข่ง
เสียบไว้น่ะ
อะ
เอาเป็นลูกหรือเอาเป็นเข่ง
เอาเป็นเข่งเลยบอก อยากได้ลูกใหญ่ที่สุด
เด็กบัญชีเก่าตัว
นั่นแหละใหญ่ที่สุด
เฮ้ยมีนะใครมามี
จากจันทบุรีนะครับ
ตัวนี้เหมือนมันจะสุก
เออ
กว่าเขาเลย พรุ่งนี้กินได้ใช่ไหม
โล150 บาทครับ
เละๆ
กิโล6 ขีด
2-3 โล โอเค
ได้ไปแล้วครับ
ฉันว่าเกิบกับต้อกูฉันว่า600ถามหาของแท้ หาโล
คราวนี้รถเก๋งหอมแน่นอน
แต่ถ้าซื้อทุเรียนแล้วไม่ได้เอาเปลือกไปที่บ้านมันไม่โอเคอ่ะมันแบบกินเสร็จแล้วยังได้กลิ่นอะไรอย่างนี้แหละ
อันนี้750
อันนี้5 โลเลยโอ้โห
15 บาทบ่เอาเด้อ รถหายรถหาย
5 โลเลยครับ หนักมาก
750ป่ะหาถุงใส่อันนี้750แล้วก็3โลติ
เนี่ย
วันนี้เปิดท้ายกันที่หน้าบ้านเลยครับ
ไม่ใช่ป้าเพน ไม่ใช่น้าเพน ครูเพน
ตอนนี้ครับกำลังวุ่นวายเลยครับ มีคนฝากหิ้วด้วย
นี่แหละเห็นบอกว่าอยากรับฝากเนี่ยปัญหามันเยอะอ่ะ
บะหมี่ซื้อไปแข็งแน่
เอาบ่เอาก็เอา
เละแน่
เท่าไหร่นะคะ
1,220ค่ะ
1,220 บาท 2 ลูก
เปลี่ยนหนึ่งเลย
กินยาแซ่บนัว
มืออื่นมีแบบเป็นแพ็คมาแบบนากินแห้ง
นี่แหละ
500กล่องมาเอาอยู่นี่เด้อ
แต่ที่นี่เขาเรียกว่า
เอาไปขายต่อเด้อ
เฮ้ย
เป็นแพ็คนี่หมายถึงมีแต่เนื้อมาเลยบ่
ไข่ราคาส่ง
หรอ
เป็นแพ็คนะแหมเป็น
ที่
แม่ละลาถือกำลังแกมาเป็นกล้องๆล่ะ
เขาใส่ในกล่องอะ
ที่เขาใส่ในกล่อง
มีแต่เนื้อมาเลย
แบบนั้นเด้ดีเห็นเขาเจ้าโพสต์ขาย
ที่เขาใส่ในกล่อง
เอามากกับแม่
กันหลายอยู่
แล้วงานเราตรงปกทุกอันสวยมาก
กินช่วยกินเขา
เหมือนเราไปรับเขาแพ็คไว้ให้เรียบร้อยเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยบ่ได้กินได้กินก็มีแห้ง
นี่งานเป็นแบบนี้
<laughs> นี่ตีดูอ่ะ
เดี๋ยวมาเอาไปขายซื้อเลยขี่รถมาเอา
ไหน นี่ครับ
มันบ่มีเวลานี่ตีไปถ่ายแต่ YouTube
โอ้โห อันนี้แพ็คแบบนี้แพ็คเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไปถ่ายแต่คลิป
อันนี้จะส่งให้240ถ้าเอาเยอะก็ส่งให้230
240 บาท
อ๋อเป็นแพ็ค
ถ้าเอาเยอะลดได้
งานนี้เรางานขาย320 ได้เลย
มันแม่นแม่นไอเอามาจากหมอเดียวกันกับไอดาบ่
มันเอาจากเข้า
เหรอ วายุ
ขายใหญ่เลย
อ๋อขาใหญ่
วันนี้ก็ไปหอกก็ไปแกะกินให้ก็เจ้าเบิง
เนี่ยเลย
จังไหนวุ้นสิ
ไปแกะกินให้เขาเบิ่งแล้วก็มา
จังไหนวุ้นสิเดี๋ยวเผาจังไหน
เออแกะกิน
ซื้อ
วุ้นสิแกได้กินนี่เดี๋ยว
เบิงในยูทูบ
ผัวนั่นใส่ให้มีประโยชน์แน่
มันแกอยู่มันแกแล้วมันบ่งามคือในภูเขาแหม
ทุเรียนลูกนี้ซื้อมา 1,300 กับมา กินเป็นตะแซ่บหลาย เห็นว่าอันพญาอีสานพาสวดกินยาเป็นตะแซ่บจัก
อ้น
พอดี
แซ่บบ่แซ่บ
พรุ่งนี้มันเกิดลูกชายเขาบอกไม่เอาเค้กแต่จะเอาจุยโอเรียบร้อย
สนใจครับ inbox มาเลยครับ Facebook
inbox มาเลยค่ะ
ปุยนุ่นบุรีรัมย์ดีเซล
ทุกอย่างครับขายทุกอย่าง
จะได้เปิดงานนี่ละ เป็นก็ไปแจ้งเปิด
จากกระเบือเย็นเรือรบ นกเขาก็ขายด้วยครับนกเขา
นกเขาก็ขายอีก
โอ้ ขายหัวนกเขา
ซื้อนกเขา
นี่ขายทุกอย่างจริงครับ
เอาตังค์ขายนกเขาไม่ยังกินละแม่หลายอันนะยาก
อันนี้ลดให้20 บาทนะคะ 300
ป้าได้แล้ว
เรียบร้อย
มือใดกับเบิ้งแต่เขาโคตรกับคืนหนูไล่ไปว่ะ
มือเอื้อนเลยคันบ่มาเด็กคืนแต่แท้ละมือเอื้อนสุดยางแห้ง
มา ให้ฉันเอาไปล้างรถก็ได้นะ
ยกขึ้นรถแล้วครับ
แล้วไปไปกินเขา
กินช่วยแม่ว่าต้องล่อฉันของฉันจอดกินนะสุดข้าง
ทุเรียนแคนดงนะครับที่นี่ บ้านประวัตินาแซงครับ
ข้าง ไปกินข้าวแต่คุณรู้ยังไม่กล้ากิน
เรียบร้อย กลับแล้ว กลับแล้วครับกลับแล้วครับ
ได้ไหมหน่วยหนึ่งแต่ว่า
ต่อไปก็จะ
เกือบหอดพัน
ไปรอดูนะครับว่า
บ่มีปัญญาสิได้กินหรอกวันนี้เอ้ยรีวิวตอนแกะเด้อพี่น้อง
แกะออกมาแล้วเนื้อจะสวยขนาดไหนนะครับรอติดตามชม
สิได้กินดีบ่
แม่เลือกบักโดนหรือหน่วยเดียว
เจอกันใหม่ครับ
อ๋อมันมีหน่วยนี่ใหญ่กว่าหมู่
สวัสดีครับ